7
อ่ะ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพูดไม่เป็นไรพูดหยาบได้น้องออนไลน์ไม่ต้องมาซีเรียสเลย เอามาจับฮะ
โอเค
นี่อยู่นี่นี่นี่
ที่ไหนก่อนวะเดี๋ยว
นี่ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเคตรงไป ตรงไป
ต้องไปทำไมอ่ะ
ตรงไปตรงไป
อะไรวะ
ตรงไป ตรงไปโอเค ตรงไป ตรงไป
ตรงไปไหน
ตรงมานี่นี่เจ๊จับจับ
อะไรวะมันไม่ใช่กล้วยอะ อะไรอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเคตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปไหนอะตรงไป
ตรงไปนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคจับดูจับจับ
มันเหมือนสนามหญ้า อะไรวะ
เป็นไง ลักษณะเป็นไงตอนนี้บอกลักษณะหน่อย แต่โดนถ้วยแล้วเดี๋ยวโดนถ้วย เอามาโอเคหนูจับถ้วยก่อนหนูจับถ้วยก่อนแล้วค่อยๆเข้าไป
เหมือนตูดหมาที่มันมีขนหน้าขนชีวาว่า
ตู ดหมาที่มีขน
ชีวาว่ากินเกียนอ่ะ
ตูดหมาที่มีขนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนูจับถ้วยก่อนโอเคนี่ถ้วยโอเคนี่ถ้วยนะโอเคถ้วยจับเข้าไปข้างใน
หมาเหรอ ถ้วย ถ้วย อะไรวะ
ลองลูบดูลองลูบดูแล้วจะรู้ลูบแป๊บนึง5
รูปเลยเหรอ
วิ
หุยมันจะกระเดียมอ่ะมันคืดอ่ะ
มันเป็นไงมันไหมหรือว่ามันยังไง
มันอ่ะเมื่อกี้มันเหมือนหมาแต่ไม่เหมือนแล้วอ่ะ
มันป่ะ เหมือนอะไรอาจจะจับก่อนจับแล้วก็ลูบ ลูบลูบ ตอบไหม
อะไรเฮ้ยมันหัวเด็ก ที่เพิ่งเกิดอ่ะ
หัวกู มึงนี่นรกจริงๆทั้งคู่ มีมาขยี้เลยนะ
เราลืมนึกถึงหัวโกบอยไปได้ไงวะ หนูลืมหัวโกบอยไปเลยอ่ะ
FC ชอบเหมือนหมาตูดหมา
จริงๆก็มันเอาหมาที่ว่าขนสั้นอ่ะ
FC ชอบมากเลย แบบนี้
ที่ไปรูปย้อนมันไป
แล้ว มันไง
หนูก็ลืมคิด
มันไง
ว่าโกบอยจะอยู่ตรงนี้
ลืมไปเลยใช่ไหมไม่รู้เลยใช่ไหม
ลืมไปแล้ว
ว่าเป็นโกบอยเพราะตอนแรกเราคิดว่ากล้วยแน่
กล้วยดิ
ใช่ไหมว่า
แล้วก็เอากล้วยมีหนามใส่กูแล้วหนึ่ง
ยังไงก็กล้วย